ทั้งตลาดเนี่ยคนเดินประมาณ100,000คนนะคะมาอยู่ร้านนี้ 90,000 คนแล้วค่ะทุกคนโอ้โหเยอะมากเลยนะคะ
บอกแล้วอย่าขายถูก
ใช่ไหมคะ
ใช่
ลูกค้าบอกขายถูกเป็นไงล่ะเหนื่อยเลยคนลุมเลยนะคะเหนื่อยเลยชอบกินยำอะไรในร้านนี้คะ
ชอบทุกอย่าง
ชอบทุกอย่างเลย เจรัตขายมากี่ปีแล้วคะเนี่ย จะ20 ปีแล้วนะคะ แล้วขายหลายที่ด้วย
หมูย่างนะเธอสอง
วันละ3ที่ โอ้โหเจอแต่ร้านค้าขยันขยันทั้งนั้นเลยอ่ะ เจ๊รัตน์ยำแซ่บ25 บาทนะคะนี่สาขา4นะคะ คนเยอะอลังการมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ยำไส้อ่อนตับหวานนะคะ ยำคอหมูยำกั้งนะคะ ยืดไปอีกทุกคนเราจะไม่ยอม อันนี้เป็นยำปลาหมึกค่ะแล้วก็ยำปูนะคะ ทางด้านนู้น ยำหมูมะนาวยำหอยแครงยำเล็บมือนางอันท้ายสุดนั้นยำอะไรคะน่ะ ยำหมูน้ำตกนะคะ อันนั้นยำปูค่ะแล้วก็ยำปลาหมึกที่เขากำลังตักนะคะ25 บาทก็แซ่บได้นะคะอ้าว
นี่ถุง
อ้าว นี่ถุงนั่นถุง
25 บาททุกอย่างเลยจ้ะได้ถามได้เลยนะคะ25 บาทเลือกเลยจ้า ได้ถามได้ชิมได้เลยนะคะ
กุ้งหอยปูปลา กุ้งไม่มีมีแต่กั้ง แล้วก็หอยมีนะคะ10 อย่างอ่ะทุกคนโอ้โห ทั้งตลาดเนี่ย คนเดินประมาณ100,000คนนะคะมาอยู่ร้านนี้ 90,000 คนแล้วค่ะทุกคนโอ้โห
เยอะมาก
เยอะมากเลยนะคะ
จะครบแล้ว
ช่องแคอีกร้านจ้ะ ช่องแคลูกค้าอยู่
มีท่าข้ามอีกที่หนึ่ง ช่องแคอีกที่หนึ่งเอาไม้ไปให้แม่ค้าหน่อยเร็ว เอาขอไม้ให้แม่ค้าแม่ค้าชื่อแม่ค้า รัฐเหรอคะแม่ค้ารัฐ นี่แม่ค้าเขาชื่อรัฐ เนี่ยเขายุ่งมากเลยแต่เขาก็ยังคุยกับโมนะ โอ้ดูดีคนหนึ่งสั่งกันหลายถุงเลยอะ
นี่ผู้ชายดีกว่าเดี๋ยวจะมั่ว นี่ผู้ชายไหนนะคะ1 2 3นะคะ
1 2 3 1 2 3 4 5 6นี่ แม่ค้านะคะชื่อเจ๊รัตค่ะ
เอานี่ถุงก็ได้
25 บาทขายคล่องมากๆและขายดีมากๆเลยนะคะไม่เซ็งด้วย
เห็นพูดเรียกป้าเลยแถมถุง เขาเรียกย้ายเหมาหมดเลยเนี่ย
<laughs> อ๋อเรียกย้ายเหมาหมด <laughs>
นั่นไงว่าแล้ว มึงจะสั่งอะไร
อันนั้นตับหวาน โอ้โหอลังการยำ10 อย่างนะคะยำ25 บาท
ไปอยู่กับของผมอยู่เอาอะไร
ทำไมไม่คะ เนี่ย
เนี่ยซื้อไอ้ยำคอหมูย่างก็ไส้อ่อนให้เองเนี่ย ไส้อ่อนคอหมูย่าง
โอ้
แล้วก็อันนี้หนึ่งได้ไหนหนึ่ง
50ครับ สองอย่างขอบคุณครับ
แล้ว
ไม่ทิ้งหรอกพี่ขอรอที่รถ ไม่ทิ้งหรอกครับขอรอที่รถ
เอายำหมูกับยำปลาหมึกนะสองอย่างไป
พี่มาจากที่ไหนครับ ผมมาจากสิงห์บุรีพี่มาจากที่ไหน
บอกแล้วอย่าขายถูก
ใช่ไหมคะ
ใช่
ลูกค้าบอกขายถูกเป็นไงล่ะเหนื่อยเลย
คนลุม
คนลุมเลยนะคะเหนื่อยเลย อันนี้หมูน้ำตกค่ะ นี่จะหมดแล้วต่อไปต้องยำหมูอันนี้แน่เลย
เอานี้แต่นี้
นี่ต่อไปเขาจะยำหมูอันนี้ดูดีถุง25 พ่อค้า
ก็ใช่เลย
ถุง25
ถ่ายคลิปเนี่ย
ใช่ค่ะ
ช่องไหนช่องไหน
Momakin Channel ค่ะเป็น
อ๋อ
YouTube
นี่ดูประจำเลยโมมากิน Channel เราชอบดู
อ๋อขอบคุณค่ะนี่อันนี้ลูกค้านะคะเขาดูโมประจำเลยขอบคุณมากค่ะชอบกินยำอะไรในร้านนี้คะ
ดูประจำเลย ชอบทุกอย่าง
ชอบทุกอย่างเลยวันนี้มาซื้ออะไรคะ
มาซื้อยำปลาหมึกกับยำไอเนี่ยอะไรนะ
อ๋อ
หมูมะนาว
อ๋อหมูมะนาว รสชาติร้านนี้เป็นยังไงบ้างคะรสชาติร้านเนี้ย
เขาเพิ่งมาขายหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ๋อเขาเพิ่งมาขายหรือเปล่าไม่รู้
เราไม่เคยเห็นไงเราไม่ค่อยได้เดินมาทางนี้
อืม ค่ะ โอเคเดี๋ยวก็ซื้อไปชิมนะคะลองไปชิม อ้าว
ดูประจำเลยเนี่ยช่องโมมากิน
<chuckles>
Channel เนี่ย
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวร้านนี้ได้ออกแน่นะ
โมมากิน Channel
โมมากินชาแนล
ไอใน YouTube อ่ะเขาจะชอบแบบไปถ่ายการ ของกินอะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ
เอายำปลาหมึกเลยนะจ๊ะ
ได้ทุเรียนไปแล้ว
พ่อค้าแม่ค้า3คนเอาไม่อยู่จ้าทุกคนตอนนี้ลูกค้าคือกระหน่ำมาเลยนะคะ
ขอคนนี้ก่อนใจมาก่อนนะเนาะของคนนี้นะ
พอเปิดไปเจอ Momakin เนี่ยต้องกดดู
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
อยากรู้ว่าไปถ่ายที่ไหนเขาขายอะไรกันบ้าง
<laughs> ใช่ค่ะ
หมูอะไรแป๊บนึงได้ยังหมูมะนาวกับปลาหมึก
ของแม่อะไรนะ
หมูมะนาวกับปลาหมึก
ตอนนี้ไม่สามารถเข้าใกล้ได้เลยนะคะ รับคนงานเพิ่มไหมคะ
ลงมานัดแรกใช่ไหมเนี่ย
<chuckles>
ลง3ที่พี่ท่าข้ามสิงห์บุรีแล้วก็ช่องแคแล้วก็ที่นี่
อ๋อ
แคก็ไปเหรอ
ท่าข้ามนี่วันไหนอ่ะ
ไปวันไหนไอ้นี่วันอังคารกับวันจันทร์
อ๋อวันอังคาร ท่าข้ามช่องแค เออ เดี๋ยวตามไปเลย ช่องแคจังหวัดอะไรคะ
ช่องแคจังหวัดอะไรอะว่าช่องแคจังหวัดอะไร
ก็ที่นี่ไง
นครสวรรค์นี่แต่
อยู่ถัดไปหน่อย
อ๋อถัดไปหน่อยนึง
ก็สถานีโพนทองก็
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ บางระจันก็มีสิงห์บุรี นะคะมีหลายที่เลย
มะนาวสอง
ปูถุงหนึ่งปลาหมึกถุงหนึ่ง
สนุกสนาน
อืม
เด็กใหม่จะมั่วหน่อยอะไร
<chuckles> ระหว่างรอก็ ลูกค้าก็เซลล์พ่อค้าแม่ค้านะคะ <chuckles> ขายสนุกมาก
สองนี่อย่างละถุง
เจรัตขาขายแต่กี่โมงอะคะ
เริ่มทำตั้งแต่3 โมง
อ๋อบ่าย 3
เอาอะไรให้บ้างนะคะจ๋าเอาอะไรให้หนูบ้างนะเอาให้หนูเหรอไส้สองค่ะ
นี่สองนี่ยาละถุงนะ
จ้ะใช่ค่ะ
ไส้สอง
ใช่ไหมเทตับปลาหมึกเลย ปลาหมึกป่ะ ใช่ไหม
<laughs>
ช่องแคมันวันอะไรวันศุกร์
วันศุกร์
ช่องแควันศุกร์ ตลาดก็ใหญ่เหมือนกัน
อืมค่ะเดี๋ยวจะไปวันศุกร์ ช่องแควันศุกร์ช่องแคที่นี่นครสวรรค์เดี๋ยวจะโบจะไปนะคะ อันนั้นยำคอหมูย่างน้ำตก
เดี๋ยว
อืม
นี่พี่ง้อเอานี่นะ ตับหวานนี่
โอ้100 100
ตับหวานหนึ่งแล้วก็นี่หนึ่ง
ป้าใช่ไหม
ใช่
มาด้วยกัน
หมูมะนาวหนึ่งแล้วก็ปูหนึ่ง แล้วก็อันนี้หนึ่ง
มันมากเพลินมากนะคะ ถึงลูกค้าจะเยอะนะพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ไม่เครียดเลยนะคะอัธยาศัยดีมากๆเลย25 บาทซื้อง่ายขายคล่องมาก
ปูปลาหมึกตักยักษ์
อืม
มาจานละ50นะจ๊ะ
เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งเลยนะคะ
จานละ50เลยจ้า
ต้องเปลี่ยนทิศทางนะ ตักยากตักโค
พ่อค้าเขินพ่อค้าใหม่
แล้วหมูอย่างนี้ถุงนึงนะ
ครับผม
ขายดีมากๆ
ป้าแดงเอาอะไร ไม่เอาหมดเลยเนาะ
ยำคอหมูย่างสอง
หมึกหมูตกหมูมะนาวเนาะ3 อย่าง
ยำคอหมูย่างสอง
ได้เหรอ
อันนั้นของพี่สาวให้เขาไปก่อน
สั่งแข่งกันเลยใช่ไหม
สั่งช่วยก็ไม่พูดแล้วก็จิ้มอย่างเดียวอ่ะ
สั่งช่วยอ่ะ
นี่สอง
เจรัตขายมากี่ปีแล้วคะเนี่ย จะ20 ปีแล้วนะคะ แล้วขายหลายที่ด้วย
หมูย่างนะเธอสอง
วันละ3ที่ โอ้โหเจอแต่ร้านค้าขยันขยันทั้งนั้นเลยอ่ะ เขาไม่ได้ออกแบบว่าที่นี่ที่เดียวนะคะ
สองหนึ่งอะไรเพิ่มไหมคะ
หมูมะนาวหนึ่ง
100เนาะ
จ้ะ
ร้านนี้หมดแล้วนะ
หมดแล้วอันนู้นเดี๋ยวไปยำใหม่
ช่องโมมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel